ครับสวัสดีครับผมพันสามองทาตุมนะครับผมขออนุญาตนำชิ้นงานมารีวิวอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับนี่คือเทอร์โบสามชั้นนะครับผมเจ็ดทับสามจุดห้าทับเจ็ดครับมาเมืองเหนืองานนะครับว่ามันเป็นยังไงสามชั้นแต่สองขนาดนะครับผมหมายความว่า มีเจ็ดเส้นอยู่สองผืนแล้วก็มี สามจุดห้าหรือว่าสามเคิงนะครับผม สามเคิงอยู่ตรงกลางนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้เมืองเหนืองาน อันดับแรกหาลักมองให้ได้เอา นะครับ อันนี้แบบกลางแบบใช้งานแบบจับเชือกนะครับผมสิเป็นลักษณะ อ่านี่นะครับผม ชิ้นงานจะเป็นแบบนี้นะครับ สามจุดห้า อยู่ตรงกลางนะครับเจ็ดเซนประกบสองข้างนะครับเวลาป่ามันมาเนอกป่า ป่าหาเส้นเอาป่าหาเส้นลอยมาผ่านเจ็ดเส้นปุ๊บแต่ว่าโบผ่าน สามจุดห้า ข้างในนะครับผม มึงลักษณะนะครับมันสิเก็บป่าได้หลายโตนะครับหลายไส้ ใส่เธอเดียวได้ปลาหลายไส้มาทั้งปีก็คือกันนะครับปลาหกเส้นลอดเจ็ดเส้นเข้ามากะบ่ผ่าน สามจุดห้า ทั้งในนะครับผม บ่ว่าสิมาขางพี่หรือขางพี่ได้เหมือนนะครับ ส่วนขานะครับเป็นสูตรติดเทอร์โบ ตะกั่วหนีบนะครับรุ่นนี้เป็นตะกั่วหนีบติดเทอร์โบ ซึ่งบ่มีไผคือและก็บ่คือไผคือกันนะครับ จึงเป็นที่มากางง่ายใส่สะดวกหมานเป็นหมานนะครับนี่คือเทอร์โบสามชั้น ขนาด เจ็ดทับสามจุดห้าทับเจ็ด ลึกอ่าห้าสิบตาตีเป็นเม็ดเม็ดเจ็ดสิบห้านะครับการใส่งานกับแบบนี้นะครับผมสเปคลากไล่ใส่แซ่ได้หมด ถ้าใส่แซ่นะครับแนะนำให้ให้ให้ใส่ติดพื้นทั้งสี่นะครับผม แล้วก็เวลาลากเขาก็ต้อมเขาเรื่อยสีลากแบบชายฟังหรือว่าสีลากแบบก้นหอยได้หมดนะครับผม ปล่อยแบบง่ายๆนะครับสูตรติดเทอร์โบการง่ายใส่สะดวกอ่าลุดลักอีกแล้ว <laughs> อ่านะครับผม นะ โอเคเนาะ สนใจก็ติดต่อทางเพจเด้อพี่น้องเด้อบจกจุดพันช่างมองท่าตูมนะครับเน้นนะครับพี่น้องถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้าไปทางเพจนะครับสิมีตัวอย่างมีขนาดมีหลายรุ่นหลายราคาให้เบิ่ง นะครับนี่คือเทอร์โบสามชั้น หรือจะเก็บแบบสาวรวบก็ได้นะครับผม กลางรวบแบบ แบบจังสี่ก็ได้นะครับรวบใส่ถุงใส่ยังได้หมดนะครับบ่มีปัญหานะครับ รับประกันโดยผมครับพันสร้างม่องเฮ็ดเองขายเองนะครับ บ่มีปัญหา อ่าเวลาลากเอาไปใส่ขึ้น อ้าวดึงไปมึงมันจีคือเก่าบ่ ดึงไปนะครับ รวบแต่ตัวนี้แบบสาวรวบ อ่ะ โอเคเนาะมักแบบใดได้หมดนะครับผม อ่ะเมื่อนี้ก็ขอจบการรายงานข่าวจบเพียงไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ